ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะมานะครับวันนี้ผมได้พัสดุมากล่องหนึ่งแต่ไม่รู้หรอกว่าผมบูชาอะไรมาเพราะบูชาเยอะเกินวันหนึ่ง8 กล่อง5กล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องนี้คือวัตถุมงคลอะไรอ่ะมา เขาบอกว่ารุ่นนี้หรือว่าในกล่องนี้น่าจะเป็น คนที่เกิดปีขานนะ นี่นะครับ ทำไมใส่กล่องมาแบบนี้เรา ไม่มั่นใจว่าข้างในเป็นอะไรนะ หรือว่าเป็นซองเงินที่เขาให้เรามา เฮ้ย โอ้โหนี่นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อรุ่นว่า มหาอำนาจ มหาบารมีนะเป็น เสือนั่นเองนะครับจำได้ละคร่าวๆนะอ่ะผมจะให้ดูรายการแรกก่อนนะครับนี่นะเป็นมีจีวรด้วยนะเป็นของวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะ นี่ รายการที่9สวยๆเลยเห็นไหมอู้หูเสือ ทำได้สวยมากนะครับอ่ะ ดู ตนหนึ่งเรียบร้อยนะครับขออนุญาตแกะ เอากรรไกรให้พี่หน่อย เอาไม่ต้องก็ได้นี่นะครับ อ่ะแกะเลยนะโอ้โห คนเกิดปีขานต้องมีนะครับหรือว่าคนที่ต้องการอำนาจบารมีต้องมีไว้บูชาแล้วนะอ่ะมาดูรายการที่2นะครับ นี่อันนี้คือ เนื้ออะไรเอ่ยนะ เดี๋ยวส่วนเนื้อเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง นะแต่รู้เลยว่าสวยมากนะ สองตนแล้วนะ นี่แล้วก็องค์นี้ก็คือชุดกรรมการนะชุดกรรมการก็บอก มีลงยาด้วยวันนี้ สุดๆนะครับโอ้โหมือยังสั่นเลยนะโอ้โหมีจีวรด้วยนะครับมีจีวร ของหลวงพ่อด้วยนะ นี่ตอนนี้ลงยาแดง บอกแล้วว่าวัตถุมงคลนี้รุ่นนี้ต้องมีนะครับโอ้โห ฝูงเลยนะครับเป็นฝูงเลยสวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวยค่ะ
นี่นะครับอู้ ส่วนองค์นี้ลงยาเสมือนจริงนะ ลงยาเสมือนจริง เป็นลงยาส้มนะครับนี่ ได้ไหมกล้องได้ไหม
ได้
โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ นะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะว่าเป็นลงยาอะไรเอ่ย ลงยาน้ำเงินนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่
เอาลง
ต้องมีสักตัวนะ นี่นะครับมาเป็นฝูงเลยนะอันนี้น่าจะเป็นผู้นำนะครับนี่ สุดยอดครับวัตถุมงคลรุ่นนี้แล้วก็จะมี ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจีวรเอาไว้ทำอะไรนะครับเขาให้ทำแบบนี้นะ นี่ นะครับ รัดเอวนะครับแล้วก็ทำการผูก สุดยอดนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่า ทำขึ้นมาเพื่อ เอาใจคนที่ชอบเรื่องของอำนาจบารมีเนาะ นี่นะครับ เอามัดสวยๆหน่อย ถ้าใครได้ไปแล้วก็มัดไม่ค่อยสวยนะครับก็สามารถตัดไอจีวรได้นะ ตัดจีวรได้ เดี๋ยวผมจะมัดอย่างนี้ทุกตนเลยนะตนเลย นะ สวยเลยนะครับสวยเลยวัตถุมงคลรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ามหาอำนาจมหาบารมี ราชาพยัคฆ์ อาคมนะครับราชาพยัคฆ์อาคมวัตถุมงคลรุ่นนี้จำนวนการสร้างน้อยไม่มีรายการยกลังนะครับถือว่ามีแต่รายการจองนั่นเองนะสุดยอด ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะถือว่าวันนี้เอาวัตถุมงคลมาให้ทุกคนได้เรียนรู้เป็นวัตถุมงคลที่แปลกใหม่มาก แล้วก็ดูรายละเอียดดูสินะครับมีกระดิ่งคอด้วยนะมีปลอกคอด้วยนะครับ สุดๆโอเคนะครับสำหรับผมผศินอินดี้นะครับขอเนี่ยจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับผมผศินอินดี้วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ